ก็ Ford ตัวสปอร์ตไม่มีแพ็กเกจนะครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนเรือนไมล์เป็นตัว Full Data นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้ออกนะครับ เปลี่ยนใส่เข้าไปเลยครับ ก็หลังจากติดตั้งพวก เกจต่างๆ ก็ใช้งานไม่ได้นะครับ พวกน้ำมัน พวกเทปอุณหภูมิ พวกภาษานะครับ ก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ไฟก็ยังโชว์ปกตินะครับ นี่การวิ่งก็จะเป็น 0.3 สามารถตั้งได้นะครับ เติม ก็หลังจากเปลี่ยนเสร็จนะครับ เราก็จะเซตเลขเรือนไมล์ให้ตรงกับลูกค้าเดิมนะครับ พวกค่าน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ดูในครบนะครับ ลูกค้าก็จะอัพโหมดสปอร์ตเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้ขับขี่สนุกรอบมานอนะครับ เรือนไมล์ก็จะเป็นพวกไทเทเนียมนะครับ นี่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดที่หน้าจอได้นะครับ ตัวนี้เลือกเปลี่ยนได้เลย นี่ตัวนี้ ขับขี่สนุกรอบมาเรานะครับ ตัวนี้ มาตรวัดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เวลาเร่งมันก็จะขึ้น เดี๋ยวขออนุญาตเร่งแล้ว มาตรวัด ฝั่งนี้ก็จะเป็นรอบความเร็วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถตั้งโหมดย่อได้นะครับ เวลาเข้าโหมดย่อ นี่ก็จะมีแค่น้ำมันกับความเร็วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ